มันหลายรอบหลายเขาต้องเบอร์เขาเรียกว่า
เจ้าภาพอะไรนะ เออ
วิดีโอ
มามา
อ้าว one two three one one two three
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy
Happy birthday to you อีกรอบ Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday
to you. Happy birthday,
Happy birthday
Happy birthday to
เอาเลยนะ
เดี๋ยวเจ๊อธิษฐานก่อน
อ๋ออ๋อ
อ่า
จ้าอ๋อ
อ่าอธิษฐานเร็ว
นี่ค่ะ ยังไง วันเมื่อนี้วันเกิดเจ๊ก็แล้วกันเนาะแต่เนาะ
เออ
อ่าค่ะเออขอยินดียินดีดีใจที่น้องพี่น้องทุกคนเฮ็ดให้มื้อนี้
ค่ะ
ขอบใจหลายๆขอให้น้องทุกคนโชคดีมีชัยให้ร่ำให้รวยให้มีเงินไหลนองทองไหลมาหลายๆเด้อให้ร่ำให้รวยกันตำแหน่งก็ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเด้อผู้ใดเด้อจ้าราชการสาธุสาธุให้ร่ำรวยสาธุ
เปิดสาธุเอ
อ่า
อ
เออ
เอ๊ใช่โย
เอามีดให้อยู่
ใช่โยใช่
ตับเปียกตัดมีด
โย อ่าเอามาใช่ใช่
นางสีชมพูน่ะ มีดตัดเค้ก
ใช่มา